สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่น้องๆทุกคนค่ะ วันนี้นะคะมาอยู่กันตอนที่ สิบสาม แล้วนะคะ อยู่กับในรายการ เอ็ม แอนด์ เอ็ม กันด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็มีอะไรแปลกใหม่เราจะมาทำของกินกินกันเนาะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลยดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ อย่างที่หนึ่งนะคะจะเป็นกรรไกร เอาไว้ตัดของนะคะ อย่างที่สองนะคะจะเป็นแฮร์รี่โบค่ะ มันจะเป็นรูปหมีนะคะ หรือจะเอาเป็นหนอนก็ได้แล้วแต่คนเลยค่ะ ว่าจะชอบเอาอะไรกันบ้างนะคะ อย่างที่สามก็จะเป็นน้ำโค้กนะคะ หรือจะเป็นน้ำเขียวหรือน้ำสไปร์ก็ได้ค่ะ อย่างต่อไปก็จะเป็นจานนะคะ ไว้รองเผื่อเราทำเสร็จแล้วค่ะ อย่างต่อไปนะคะก็จะเป็นแรปค่ะ ถ้าใครไม่รู้จักแรปนะคะ ก็ถามพ่อแม่ดูก็ได้นะคะ มันจะเป็นแรปเอาไว้ใส่ของอะไรอย่างนี้ เป็นแรปเอาไว้พันแบบพวกสิ่งสกปรกนะคะ อย่างต่อไปนะคะจะเป็นไม้จิ้มฟันหรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ มันเป็นจะเป็นไม้แบบนี้ มันจะมีรูปหลายๆต่างนะคะ เป็นกล่องแบบนี้อันละยี่สิบห้าบาทค่ะ จากแสงทองนะคะ เอ่อ เราเดินไปนะคะ มันจะมีพวกจานนะคะ แล้วก็เดินมาอีกนิดนึงนะคะ ก็มันจะเป็นไม้จิ้มฟัน แล้วก็ดูตรงไม้จิ้มฟันแล้วก็จะเจอนะคะ แล้วมันจะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหม จะเป็นรูปต่างๆ อะไรยี่สิบห้าบาทเลยค่ะ ยี่สิบห้าบาท อันนี้มันโดนน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอย่างต่อไปกันเลย เอ๊ะ หมดยัง เออ ยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอย่างต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างต่อไปก็จะเป็นที่พิมพ์น้ำแข็งนะคะ นี่ ถ้าใครจะจำเป็นรูปกลวยไอติมก็ได้ค่ะ แต่เราไม่มีเราก็จะใช้เป็น ไอ้นี่นะคะ เป็นที่กดน้ำแข็งค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกนะคะ เราก็ จะใช้ไอ้นี่ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ จะใส่กี่ตัวก็แล้วแต่นะคะ แล้วเราก็ ใส่หมดแล้วนะคะไอ้ไอ้หมีนะคะ เราแอบกินไปสักประมาณสามตัว ตรงนี้นะคะเราไม่ใส่นะคะว่ามันจะจิ้มไม่ได้ ก็เลยใส่ตั้งแต่ตรงนี้ เอาแค่นี้พอนะคะ เราจะไป แล้วก็อย่างต่อไปนะคะ ก็จะใส่ น้ำโค้กลงไป ตามที่เราเรียงอันนี้ไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราขอไปใส่ก่อนค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะ ตัด ตัดคลิปนะคะ ก็ตัดคลิปหน่อยเพราะว่ามันมันก็ลงยากเหมือนกันเนาะ มันก็ต้องรอเหมือนกันเนาะ เราใส่น้ำโค้กเสร็จแล้วอันนี้มันมันมันลนไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ ใส่ แรปนะคะ ใส่แรป ใส่แรปลงไปค่ะ เราใส่แรปเสร็จแล้วนะคะ ก็ทำการปักอันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปปักก่อนนะคะ นี่นะคะก็จิ้มเสร็จแล้วกว่าจะจิ้มได้นะคะ โอ้ย วันนี้นะคะเราขอไม่ห่อแรปลิปมันแล้วนะคะ มันจิ้มยากมากแล้ว ถ้าสมมติอาจจะซื้อแบบเนี้ย ไม่ต้องซื้อก็ได้นะคะ เอาเป็นแบบไม้จิ้มฟันก็ได้ เดี๋ยวเราไปแช่ตู้เย็นกันเลยดีกว่านะคะ เราก็รอให้ มันแช่ตู้เย็นแบบแข็งกันก่อนนะคะ แล้วก็ ค่อยไปดูกัน ลืมบอกนะคะ ทิ้งไว้สองชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บของพวกที่นั่นก่อนนะคะ พวกที่มันเปื้อนเปื้อนจะได้เก็บของก่อนค่ะ อันนี้นะคะมันก็รู้สึก ยังไม่แข็งเนาะ มันเพิ่งเอาเข้าตู้เย็น เราแค่จะมาบอกว่า ถ้าเราทิ้งไว้หนึ่งหนึ่งชั่วโมงก่อนนะคะ ถ้าสมมติมันยังไม่เป็นก็สองชั่วโมง อันนี้นะคะเราจัดงานเลี้ยงได้เลยนะคะ วันที่แปดเป็นวันเกิดพี่เรา เราเกิดเราเลยจะทำแบบนี้ให้พี่เรากินด้วยนะคะ เป็นงานวันเกิดค่ะ มาร้อยแข็งก่อนนะคะ อันนี้นะคะมันก็ยังไม่แข็งเหมือนเดิมนะ อืมก็ไม่รู้กี่กันกี่ชั่วโมงแล้ว นี้เดี๋ยวเราขอจบพักไปเลยก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าเรารอนานแล้วกว่ามันจะ มัน อัด กว่าจะอัดลงตอนนี้สี่ยี่สิบสี่แล้ว สี่จุดยี่สิบหกสี่เจ็ดยี่สิบเจ็ดไปอย่างเงี้ยนะ โอ้เดี๋ยวเราขอจบไปก่อนได้ไหม เพราะว่ามัน เราขอจบ part ที่สิบเอ็ดไป part ที่สิบสามไปก่อนแล้วกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์มันจะเป็นตัวแดงๆข้างล่างเลยนะคะ ด้านขวาค่ะ มันจะเขียนคำว่าติดตามอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย